ทำไมคนจึงไหว้พญานาคและพญานาค ให้อะไรแก่คนไทยและชาวพุทธ วันนี้ ผม อาจารย์ธนาพจน์ Pojacademy นะครับ เป็น ผู้เชี่ยวชาญ และเป็นผู้คิดค้นการใช้กฎโมเดลและกฎมิติเวลา ในการเปลี่ยนชีวิตคน และเป็นคนคิดค้นกฎ5ข้อในการเปลี่ยนชีวิตและคิดค้น กฎการสร้างโมเดลของคน7โมเดลและกฎมิติเวลา และได้ศึกษาเกี่ยวกับหีบยาน มหายานและวัชรยานเป็นเวลา18ปี วันนี้เราอยากจะมา ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับ ชาวพุทธเรา โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องพญานาคหลายๆคน พยายามที่จะมาอธิบายทั้งต่อต้านทั้ง สอนให้ ไหว้และสอนไม่ให้ไหว้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นี่เป็นเพราะการขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง วันนี้เราจะมา เสนอข้อหรือว่า ข้อข้องใจ ว่าทำไม พวกเราชาวไทยชาวพุทธจึงนับถือไหว้องค์พญานาคบูชาพญานาค ตำนานเดิมนะตำนานก่อนพุทธศาสนาเราจะไม่พูดถึงละตำนานพญานาคพุทธศาสนาทุกคนก็เข้าใจหมดแล้ววันนี้เราพูดตำนาน พญานาค ในประเทศไทย ต้นกำเนิดจริงๆก็ว่าที่พวกเราต้อง ปฏิบัติตามและนับถือพญานาคมาตลอดต้นกำเนิดก็เกิดจากในยุคเก่า ยุคเก่าตั้งแต่ยุคพระล่วงเอายุคพระล่วงพระล่วงสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยเขาใช้กฎ5ข้อในการสร้างในกฎ3ข้อก็คือใช้กฎหีบยานและกฎมหายานและกฎวัชรยานหีบยานคือสายพุทธศาสนาสายเถรวาท และก็มหายานคือพุทธศาสนาในอย่างเช่นคริสต์อิสลามนะหลายๆศาสนาอยู่ในประเทศไทยได้ และที่สำคัญยิ่งก็คือภาคของวัชรยานหรือไสยศาสตร์ซึ่งต้องอยู่คู่กับประเทศไทยใช่ไหมจะมีคนแบบเหมือนหมอปลาหมอริวหลวงผู้หลวงพี่น้ำฝนหรือพระเกจิอาจารย์ที่มีอภิญญาก็ว่าด้านไสยศาสตร์เมืองไทยเต็มไปหมดในเนี้ย นี่เป็นเพราะอะไร ตำนานของการ สร้างเมืองในยุคในสมัยก่อนประเทศไทยตรงเนี้ย ดินแดนสุวรรณภูมิเนี้ยเต็มไปด้วยงูหรือพญานาคนะอย่างเช่นน้องงูเห่าอะไรต่างๆที่ตำนานการสร้างมาเพราะนั้น เราต้องเข้าใจว่า งูสมัยก่อนมันดุร้ายถือว่าเรามาลุกลุก ดินแดนของเขา ในที่สุดก็ ทั้ง บุพจัดอย่างเช่นพระร่วงท่านก็เห็นความเดือดร้อนชาวบ้านไม่รู้จะแก้อย่างไรชาวบ้านเกิดเพศภัยต่างๆนานาเกิดจาก งูหรือพญานาค ตรงนี้เอง ไม่รู้จะแก้ยังไงวิธีแก้ก็คือนิมนต์พระสายวัชรยานหรือไสยศาสตร์ อย่างเช่นพระที่มีอภิญญาแนวเนี้ย ก็คือสายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่มั่นถือว่าเป็นพระ สายกรรมฐานหรือสายที่ช่วยเหลือประเทศไทยก็คือในเรื่องของปราบพญานาค ท่านปราบพญานาคจนพญานาคยอมจำนนแล้วก็แสดงตนเป็นพุทธมามกะนับถือพุทธศาสนาเป็นต้นมาและปฏิบัติและเป็นคนที่ปฏิบัติเคร่งครัดด้วยศีล5ศีล8ศีล10ศีล227และศีล300และศีล400จนพญานาคท่านปฏิบัติแบบอย่างแรงกล้าจนได้ ก็เราเป็นคนปฏิบัติศีล400 300แบบ แข็งยิ่งกว่าพระ จึงเกิดตำนานว่า จึงเกิดตำนานในโลกวิญญาณในโลกวิญญาณอย่าลืมเนี่ยเมืองไทยเนี่ย มันการปกครองมันได้สองภาคภาคโลกวิญญาณกับภาคโลกมนุษย์เห็นไหมเราพูดเสมอว่าการปกครองอย่างเช่นการเมืองเนี่ย การเมืองต่างๆเกี่ยวข้องกับภาคโลกวิญญาณเยอะ วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อพญานาคเป็นผู้ถือศีล สูงสุดและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมา ทางโลกวิญญาณเขาแต่งตั้งให้ พญานาคเป็นพญายม เมืองทุกเมืองในโลกเนี่ยต้องมีอย่างเช่นอริสโตเติลก็จะเป็นมัจจุราชของสาย พวกยุโรปพวก เนี่ย พวกยุโรป ในประเทศไทยก็จะมี พญามัจจุราช ที่สำคัญยิ่งต้องดูแลปกครองโลกวิญญาณคนเราตายแล้วไปไหนใครจะเป็นคนจัดการตอนนี้มันเป็นมิตรมันเป็นเรื่องของ ภาคโลกวิญญาณในตรงนี้ว่าเห็นบางคนก็ตายแล้วเกิดใหม่แล้วแรงต่างดูว่าเมืองนรกสวรรค์มัจจุราชมีหน้าที่อะไรอายมบาลมีหน้าที่อะไร ในสุดก็คือประเทศไทยก็จะมี มัจจุราชสองพระองค์ก็หลวง องค์แรกก็คือหลวงพ่อง่วครับคนที่ มหากษัตริย์ที่กู้ชาติเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าจะมีสิทธิ์หรือจะเป็นพญายมหรือมัจจุราชเห็นไหมมีพระนเรศวรมหาราชก็ หลวงพ่อพระง่วแล้วก็พระนเรศวรมหาราชแล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราชท่านเนี่ย ส่วน พระนเรศวรท่านเป็นมัจจุราชองค์ที่สองนะท่านครองมาหลาย200หลายปีฮะ700-800 ปีมาละ แต่คนที่สำคัญก็คือสาย บ้านกฎบ้านกฎเมืองก็คือยมทูตท่านยมทูตก็คือพระ เจ้าตากสินมหาราชแต่ยมทูตสาย ศาสนาขอปกป้องศาสนาใครทำผิดอย่างเช่นพระทำอะไรผิดกฎผิดแรงต่างนะ พญานาคถือว่าเป็นคน ดูแลปกป้องศาสนาจุดนี้ นี่เป็นเรื่องเลยเพราะนั้นจึงเกิดตำนาน การที่จะไหว้ ต่างๆเหล่านี้คนที่มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มีบทบาทอย่างเช่นพญายมยมทูตนะเขาสามารถกำหนด อะไรต่างๆให้ได้เพราะฉะนั้นเมืองไทยจึงไหว้เป็นต้นมาไม่ใช่ไหว้สุ่มสี่สุ่มห้าเรามีแล้วไหว้หรือว่ายมทูต ยมทูตระดับชาวบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องโอเค ปกป้องคลองหรือบางคนถึงก็เห็นไหมมีหมอบางคนก็ออกมาสื่อกับยมทูตบอกนู้นบอกนี่บอกเล่า90ให้เราฟังนี่มันเป็นเรื่องของมิติซึ่งบางคนฟังแล้วมันตลกแต่โลกวิญญาณมันเป็นอย่างเงี้ย วันนี้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมจึงไหว้เพราะ พญานาคท่านเป็นยมทูตสายปกป้องเห็นไหมในโบสถ์สัญลักษณ์ บันไดโบสถ์หรือ กำแพงโบสถ์ต่างๆบางวัดก็สร้างใหญ่โตเหมือนหลวงปู่คูณนะท่านก็จะมีอภิญญาในตรงนี้ว่าพญานาคมีบทบาทอย่างไร ก็จะมีหลายท่านอย่างเช่นสาย พระรุ่นใหม่สายวิทยาศาสตร์เขาถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่มันเป็นอย่างนี้เหมือนกับพระบางท่านอย่างเช่นแม้แต่หลวงป่า หลวงตาสิ้น <laughs> คิดก็จะพูดถึงพญานาคอีกแบบหนึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็จะพูดแบบนึงเพราะนั้นตรงเนี้ย ก็ต้องระวังเพราะตำนานบุพจัตเกจิอาจารย์หรือที่ท่านตำนานมาเนี่ยท่าน ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะพญานาคเดี๋ยวนี้มีการกระแส การบูชาถือว่าสำคัญนะถือว่าสำคัญนี่เป็นยุคอันนี้เป็นยุคอิทัปปยตาอิทัปปยตาคือยุคของสุญญตาละมันเป็นยุคของ สัตว์นรกเปรตสุรกายต่างๆถือว่าสามารถจะมาเนี่ยเพราะนั้นอย่าลืมมนุษย์โลกเราต้องเกี่ยวข้องกับสามโลกมันเทวดา สัตว์เปรตอสุรกายแล้วแต่ตรงนี้วันนี้เองเราอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไม ทุกคนจึงไหว้พญานาคพญานาคท่านเป็นพญายมสวัสดีครับ